สวัสดีพี่น้องสบายดี เราพาพี่น้องไปยามเบ็ดเนาะ กระทง ใส่ไว้แต่พุ่นละแต่ยี่สิบสองโมงพูน ตอนใส่กระยามก็ได้สี่ห้าโตแต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พาพี่น้องไปยาม นี่กำลังกินข้าวแล้วก็ลงมายามนี่ เอามาลุ้นนำกันมาสิถือหรือบ่เนาะ มายามแต่เทิงลงมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ใส่ไว้อยู่นี่ เอาเหยื่อน่ะ เหยื่อใส่เดือนใส่เนาะ ไป เอามาลุ้นนำกันพี่น้อง มาสิมานอยู่บ่ แต่ว่าปลาอยู่นี่ก็หลายอยู่เลยพี่น้อง อ้าว ปิดไปใส่วะ ลืมเบ็ดไปเลยนี่ โอ้ แถวนี้บ่ได้ใส่ตอนนี้มาละ ให้พี่น้องไป มายามเบ็ดนำกัน หลังนี่ยัง เฮ้ยหลังนี่เจอพี่น้องเจอแล้วหลังนี่ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว นี่มานี่ นี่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  นี่พี่น้องนี่ ปลาคอพอดีงามพี่น้อง หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม เอาจียามไปก่อนนะพี่น้องเนาะ หนึ่งแต้มแล้ว หลังจากสิมาปลดนำกันเพราะว่ามาผู้เดียวมีคนถือกล่องให้ หลังนี้บอถือ หลังนี้ยังเขียด หลังนี้ก็ยัง เฮ้ยเฮ้ยน้องพุ่นพุ่นเจ้าหลังนี้ หลังนี้ก็ยัง เฮ้ยยะยะยะ สองแต้มสองแต้มพี่น้องสองแต้ม นี่เห็นบ่ งามๆเลยพี่น้องงามๆเลย สองแต้มแล้ว หลังนี่หลังนี่ นี่พี่น้องสามแต้มสามแต้ม อืม สามแต้ม นี่ ผู้ดีงามพี่น้อง อืม สามแต้มแล้ว เหยื่อบดเอามาครับหมานหมานพี่น้องหมาน ยังอยู่บ่ อืม ยังอยู่ตัวนี้ นี่ก็เจอแต่บ่ใหญ่ปานใด สี่แต้ม เห็นบ่พี่น้อง สี่แต้ม เอาไปก่อน ในยามเดี๋ยวเขาจะมาปลดนะพี่น้องเนาะ มันยัง ตัวไหนก็ยัง โอ้ นี่ก็ยัง ทางนี้ก็บ่ร้อน ทางนี้ก็บ่ร้อน หลังนี้เด้ อุ้ย หลังนี้ก็บ่ร้อนนะพี่น้องเนาะ หลังนี้ก็บ่ร้อน หลังนี้ร้อน หลังนั้นก็บ่ร้อน ได้สี่แต้มเลยพี่น้องเด้อหลังสุดท้ายเป็นจะได้เนาะ สุดท้ายก็บ่ร้อน ได้สี่แต้มพี่น้องไปเอาไปปลดปลากัน สี่แต้มได้สี่แต้ม เหยื่ออันเหยื่อใส่เดือนใส่เนาะพี่น้อง ใส่ได้เบ็ดจิใส่ละ อืม แต้มหนึ่ง เออเดี๋ยวปลดปลาเลยพี่น้องเด้อ คลิปนี้กับมุ้ยยังพี่น้องพาพี่น้องมายามเบ็ด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อู้ปลาบ่วนพี่น้อง ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปลดปลากับพี่น้องไง ใจกบใจ